ค่ะส่วนในช่วงวันนี้นะคะวันพรุ่งนี้วันที่ 8 กันยายนนะคะกรมชลประทานก็ประกาศเตือนประชาชนที่อยู่ริมน้ำเจ้าพระยานะคะบอกว่าพื้นที่ภาคกลางโดยเฉพาะใน 4 จังหวัดตั้งแต่ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองพระนครศรีอยุธยาจะต้องรับมือกับฝนที่จะตกหนักจากอิทธิพลของลมมรสุมลูกใหม่นะคะซึ่งจะทำให้มีฝนตกตั้งแต่วันพรุ่งนี้ตกหนักไปจนถึงวันที่ 12 กันยายนขณะเดียวกันในช่วงวันที่ 10 ถึง 15 กันยายนก็ยังคงมีอิทธิพลจากน้ำทะเลหนุนระยะนี้จึงต้องเฝ้าระวังเรื่องของภาวะน้ำล้นตลิ่งให้ดีนะคะวันนี้เราไปเกาะติดสถานการณ์กันอยู่ที่อำเภอป่าโมกจังหวัดอ่างทองนะคะระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาที่นั่นก็เพิ่มสูงขึ้นค่ะโดยเฉพาะพื้นที่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาในตำบลโผงเพงซึ่งมีทั้งหมด 10 หมู่บ้านขณะนี้ถูกน้ำท่วมเกือบทั้งหมดนะคะและในช่วงบ่ายวันนี้นายกรัฐมนตรีก็จะเดินทางไปตรวจสอบสถานการณ์ที่นั่นด้วยติดตามจากคุณเบญจมาลันทิพย์ขันทองรายงานมาจากจังหวัดอ่างทองเชิญคุณเบญจมาลันค่ะ
คุณพันวดีคะตอนนี้ดิฉันอยู่ที่หมู่ที่ 5 ตำบลผงเพงอำเภอป่าโมกนะคะที่เห็นอยู่ทางด้านหลังนี้นะคะเดิมทีเป็นถนนค่ะเป็นทางเข้าหมู่บ้านแต่ว่าตอนนี้กลายสภาพเป็นคลองไปแล้วค่ะส่วนบ้านที่อยู่ด้านในนั้นก็ถูกน้ำท่วมสูงสุดเกือบ2 เมตรการเดินทางเข้าออกเป็นไปด้วยความยากลำบากเพราะว่าต้องใช้เรือเท่านั้นค่ะ พื้นที่ตำบลผงเพงอำเภอป่าโมกถูกน้ำท่วมไปแล้วร้อยละ 90 นานกว่า 1 สัปดาห์นะคะขณะที่ระดับน้ำยังคงเพิ่มขึ้นทุกวันเฉลี่ยวันละ 5-10 เซนติเมตรค่ะ ชาวบ้านต้องย้ายขึ้นไปอยู่บนชั้น 2 ของตัวบ้านขณะที่บางส่วนก็ต้องอพยพมาอาศัยอยู่ในเต็นท์ของป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดริมถนนแบบนี้ล่ะค่ะ ร้านขายอาหารตามสั่งที่เคยขายอยู่ในหมู่บ้านนะคะก็ต้องย้ายขึ้นมาขายอยู่ริมถนนเช่นกันค่ะ ชาวบ้านบอกนะคะว่าความต้องการที่ต้องการมากที่สุดในตอนนี้ก็คือเรื่องของห้องน้ำค่ะส่วนระยะยาวต้องการให้มีการสร้างเขื่อนกันน้ำรอบหมู่บ้านเพราะก่อนหน้านี้ช่วยกันเสริมกระสอบทรายป้องกันแต่ก็รับไม่ไหวค่ะ
เข้าออกก็ลำบากแล้วก็ห้องน้ำลำบากไปหมด ลำบากงี้ไปเขาทุกปี เดือดร้อนทุกปีชินแล้ว ก็อยากจะให้ป้องกันก็ไม่รู้เขาจะทำยังไงให้เรา เราก็อยากให้เขาป้องกันเขาจะช่วยเราได้ปะล่ะ มันอยู่ว่าอยู่ทีนี้เราไม่ได้ทำรอบหมู่ไงสมมติถ้าเราทำรอบหมู่เนี่ย มันก็จะไม่ทั่วหมู่นี้ถ้าทำรอบหมู่ทั้ง มาจากบางบานมาจากทางเหนือนู่น ถ้าเราทำรอบหมู่มันก็ไม่ท่วม
ตอนนี้ก็มีผู้ใจบุญนะคะช่วยเหลือกันด้วยการนำอาหารมาแจกจ่ายบ้างในบางครั้งค่ะ ขณะที่นายกอบต.ผงเพงระบุว่าเร่งประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อลำเลียงห้องน้ำชั่วคราวมาให้ชาวบ้านให้เพียงพอกับความต้องการค่ะ
เต็นท์ซึ่งเราจัดหาไว้น่าจะครบแล้วค่ะ ถัดมาก็จะเป็นห้องน้ำแล้วก็เรือที่น่า จะเกือบครบแล้วค่ะ แล้วก็ห้องน้ำนี่ก็ช้านิดนึงด้วยเรื่องการขนส่งนะคะ แต่ก็น่าจะเพียงพอค่ะ
สำหรับวันนี้เจ้าหน้าที่อบต.ผงเพงและปภ.จังหวัดได้เตรียมถุงยังชีพ 1,000 ชุดและเรือ 50 ลำโดยจะมอบให้นะคะโดยนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรจะเดินทางมาสำรวจพื้นที่ในเวลา 14 นาฬิกาและเตรียมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจตระเวนชายแดนและอุปกรณ์สร้างสะพานเข้าออกหมู่บ้านความยาว 500 เมตรค่ะ ขณะที่ช่วงเช้านะคะชลประทานจังหวัดอ่างทองค่ะได้สรุปสถานการณ์น้ำนะคะล่าสุดปริมาณน้ำที่ไหลลงมาจากจังหวัดนครสวรรค์นั้นเพิ่มขึ้นเป็น 3,100 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีแล้วซึ่งจะส่งผลให้พื้นที่อำเภอป่าโมกนั้นมีน้ำท่วมสูงขึ้นขณะที่ชาวบ้านก็กังวลนะคะว่าอาจจะมีการผันน้ำเข้าที่นาในฝั่งตรงข้ามด้วยค่ะคุณพรวดีคะ
ค่ะขอบคุณคุณเบญจมาลันค่ะ
ขณะที่สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคเหนือและภาคกลางยังคงน่าเป็นห่วงค่ะเพราะว่าระดับน้ำในแม่น้ำสายหลักยังคงเพิ่มสูงขึ้น ชาวบ้านในตำบลเจ้าท่าอำเภอกำมะลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ช่วยกันนำกระสอบทรายมาเสริมผนังกั้นน้ำเพื่อป้องกันน้ำไหลเข้าท่วมนาข้าวหลังระดับน้ำแม่น้ำชียังคงหนุนสูงและขยายวงกว้างเข้าท่วมพื้นที่ทางการเกษตรในอำเภอกำมะลาไสยยางตลาดร่องคำและอำเภอฆ้องชัยรวมพื้นที่เสียหายกว่า 50,000 ไร่ ที่จังหวัดอุบลราชธานีมวลน้ำจากจังหวัดยโสธรที่ไหลมาสมทบกับแม่น้ำมูลในเขตอำเภอวารินชำราบส่งผลทำให้น้ำจากแม่น้ำมูลล้นตลิ่งไหลเข้าท่วมอีก2ชุมชนรวมเป็น6ชุมชนในเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบชาวบ้านต้องอพยพมาอยู่บนพื้นที่ที่ไม่ถูกน้ำท่วมเพิ่มเป็น116ครอบครัว ส่วนที่จังหวัดมหาสารคามสภาพฝนที่ตกหนักอย่างต่อเนื่องส่งผลให้พื้นที่ทางการเกษตรในพื้นที่อำเภอเมืองมหาสารคามโกสุมพิสัยกันทรวิชัยและอำเภอเชียงยืนถูกน้ำท่วมเสียหายรวมกันแล้วกว่า 35,000 ไร่ชาวบ้านได้รับความเดือดร้อนกว่า 2,600 ครอบครัว ครูโรงเรียนวัดวังอิทกตำบลวังอิทกอำเภอบางระกำจังหวัดพิษณุโลกใช้พื้นที่บริเวณลานวัดที่ถูกน้ำท่วมสูงประมาณ 30 เซนติเมตรสอนทักษะการว่ายน้ำและช่วยเหลือตนเองให้กับเด็กนักเรียนระดับประถมศึกษาตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต1ที่สั่งการให้โรงเรียนในเขตพื้นที่น้ำท่วมจัดหลักสูตรเร่งรัดทักษะ3เรื่องคือการดำน้ำการลอยตัวและการว่ายน้ำเพื่อลดความสูญเสียจากอันตรายที่เกิดจากการจมน้ำในภาวะที่สถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่ยังไม่คลี่คลาย ส่วนฝนที่ตกหนักทำให้น้ำป่าจากเทือกเขาเพชรบูรณ์ไหลเข้าท่วมถนนหลายสายในอำเภอตะพานหินจังหวัดพิจิตรโดยเฉพาะถนนตะพานหินทับคล้อระดับน้ำสูง 40 เซนติเมตรทำให้การสัญจรเป็นไปด้วยความยากลำบากเจ้าหน้าที่จึงนำสัญญาณไฟมาติดตั้งเพื่อความปลอดภัยกับผู้สัญจร สถานการณ์น้ำท่วมในอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ยังคงเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องล่าสุดแม่น้ำน่านไหลซึมผ่านแนวสันเขื่อนคอนกรีตซึ่งเป็นแนวกั้นน้ำชั้นที่2เข้ามาในเขตเทศบาลเมืองชุมแสงทำให้เจ้าหน้าที่ต้องนำกระสอบทรายไปอุดไว้เพื่อไม่ให้น้ำท่วมในพื้นที่เขตเศรษฐกิจ เกษตรกรผู้เลี้ยงปลาดุกปลานิลอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ออกมาเรียกร้องว่ายังไม่ได้รับเงินช่วยเหลือจากเหตุน้ำท่วมเมื่อต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาเพราะว่ามีสมาชิกกว่า 20 รายที่ยังไม่ได้รับเงินชดเชยรวมมูลค่าความเสียหายกว่า 5 ล้านบาท ขณะที่ชาวบ้านหมู่ที่ 10 ตำบลบ้านอิฐอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองช่วยกันนำกระสอบทรายอุดรอยรั่วบริเวณเขื่อนดินหลังระดับน้ำเพิ่มสูงกว่า 2 เมตรบางจุดมีน้ำไหลซึมคันดินเข้าท่วมบ้านของชาวบ้านทำให้ต้องเร่งขนย้ายทรัพย์สินไปไว้ในที่ปลอดภัย